ใครจะไปคิดครับว่าเด็กคนนี้จะคว้ามงกุฎ Miss Deaf LGBT Star Thailand 2023 ผมกำลังพูดถึงปิ่น ปิญญวัฒน์ ขุนิกากร สาวข้ามเพศวัย 20 ต้นๆ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ปิ่นจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีระดับปริญญาตรีนะครับ เป็นคนรักสัตว์ รักธรรมชาติ ปัจจุบันทำงานในบริษัทเอกชนและเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนหูหนวก ปิ่นเข้าประกวดเป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับ และปี 2023 เธอก็ทำได้สำเร็จ แม้ว่าจะเป็นม้านอกสายตา แต่ในรอบห้องดำและรอบ final ปรากฏว่าปิ่นกลับสร้างความประหลาดใจให้แก่คณะกรรมการ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม การเดิน ชุดราตรียาว ชุดราตรีสั้น เรียกว่าวางแผนมาอย่างดีครับ ในที่สุดปิ่นก็คว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จ โดยมีคะแนนจากคณะกรรมการแทบจะเอกฉันท์กันเลยทีเดียวสำหรับปิ่นนะครับ เกิดและเติบโตในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต่อสู้ดิ้นรนลำบากมาตั้งแต่เด็ก ต้องเผชิญกับการดูถูกมากมายนะครับ เพราะว่าเธอเป็นคนหูหนวก แต่ว่าเธอผ่านห้วงเวลาเหล่านั้นมาได้นะครับ และทำให้คนปกติเห็นว่าคนหูหนวกก็มีหัวใจ และเป็นไอดอลได้เช่นกัน ปิ่นบอกว่าเธอภาคภูมิใจมากกับตำแหน่ง Miss Deaf LGBT Star Thailand เพราะเวทีนี้ทำให้คนหูหนวกมีตัวตนในสังคมครับ และนี่คืออีกหนึ่งบุคคลที่JIBVOICEนำมาเสนอกับท่านผู้ชมครับ